เอ้ย
โอเคนะได้ได้โอเค
อย่าโทรไปแล้วหลุดกล้องนะ
โอเคสวัสดีสวัสดีหนึ่งสองสาม
สวัส
ดีค่ะวันนี้เรามา cover เพลง ปากว่างนะคะใช่ปะปากว่างหรือปากว่าง
ปากว่าง
ของไอซ์ศรัณยูนะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
โอเคโอเคพร้อม
พร้อม
หนึ่งสองสาม
ไม่ให้เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะและพูดคุยสบตา จะพี่ปางจะทำเพลงก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉันช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะก็ปากเธอว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ แต่ใครมาเจาะแจ๊ะเธอเดี๋ยวจะเพลินไปยิ้มให้ใคร
ก็ปากมันว่าง
เลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอก็คิดถึงฉันช่วยขยับให้รู้บ้างเถอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปบางทีเราไม่เจอ แต่ใครมาเจาะแจ๊ะเธอ เดี๋ยวจะเพลินไปยิ้มให้ใคร
โอ้ยเพลงไหนจะจบ
ไม่มีฉากฮาเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวเป็น
เอาใหม่ก็ได้มึง
เฮ้ยกูชอบแล้วเว้ย